โอเคครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องเคลือบนะครับฟิล์มลามิเนตนะครับ L380 เดี๋ยวจะมาเริ่มตั้งแต่วิธีการใส่ฟิล์มเลยนะครับอันดับแรกนะครับเอาฝานี้ออกก่อนนะครับยกขึ้นตรงๆเลยนะครับแล้วก็ดึง ฟิล์มนะครับการใส่ฟิล์มนะครับตรงนี้ฟิล์มจะต้องมาจากด้านล่างนะครับไม่ใช่มาจากด้านบนมาจากด้านล่างนะครับร้อย ผ่านแกนนี้มานะครับ ฟิล์มส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราต้องตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ เราตัดฟิล์มให้ตึงนะครับให้สวย เสร็จแล้วนะครับเราใส่กระดาษนะครับกระดาษแข็งหน่อยนะครับใส่เข้าไปด้านในนะครับตรงนี้จะมีการเปิดอยู่นะครับเป็นการเปิดปิดของ roller คู่หน้านะครับ ตรงนี้เราจะต้องใส่เข้าไปนะครับให้ทะลุให้ได้นะครับ ทะลุไปด้านหลังนะครับเราทะลุไปด้านหลังแล้ว นะครับเราก็ทำการหนีบก่อนนะครับหมุนตัวนี้เพื่อหนีบ roller ตัวล่างนะครับ บิดลงนะครับจนสุด roller ก็จะหนีบนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กนะครับเพื่อที่จะ feed ให้แผ่นนี้นะครับเลยไปด้านหลังให้ได้ นะครับพอเราแหย่ตรงนี้เข้าไปแล้วล็อกแล้วนะครับเราก็ทำการขึงฟิล์มให้ตึงนะครับแล้วก็มาจับด้านหลังนะครับจับตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็ feed ด้วยการกดปุ่มสีเขียวนะครับให้เขา feed เดินหน้ามา เรายังจับตัวนี้อยู่นะครับเราพามาสอดระหว่างลูกยางสีฟ้านี้ให้ได้นะครับปล่อยให้เขาปล่อยออกมาตึงนะครับ พอออกมาตึงแล้วครับกดหยุดก่อนนะครับ ตรงนี้เราจะต้องดึงให้ตึงนะครับสองข้างเลยดึงให้ตึงแล้วยกคันโยกนี้ลงนะครับ roller คู่หลังก็จะหนีบเข้าหากันนะครับแล้วก็เรามาดูการตั้งค่าหน้าจอตรงนี้นะครับหน้าจอตรงนี้จะมีการบอกนะครับว่าโหมดการทำความร้อนตอนนี้อยู่โหมดไหนซึ่งตอนนี้จะอยู่ล่างสุดที่เป็นลูกสีดำ2ลูกนะครับหมายความว่า roller ล่างกับ roller บนเนี่ยจะไม่ทำความร้อนแต่ถ้าเรากดมาอันกลางนะครับ roller ที่เป็นสีแดงคือ roller บนจะทำความร้อน นะครับส่วนอันที่3อันบนสุดนะครับก็คือจะทำความร้อนทั้ง roller บนและ roller ล่างนะครับโดยตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวปรับอุณหภูมินะครับว่าจะให้ร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ความร้อนนะครับ ก็จะแปรผันไปตามความเร็วนะครับซึ่งตรงนี้จะร้อนมากเขาจะมีฝาปิดนะครับมาให้ซึ่ง ถ้า เรื่องความปลอดภัยนะครับจำเป็นต้องใส่ตัวนี้ไว้ตลอดนะครับจะได้ไม่ลวกมือหลังจากนั้นเราก็จะรอนะครับจนกว่าความร้อนจะไปถึง31ตอนนี้ความร้อนปัจจุบันอยู่ที่31เราตั้งความร้อนไว้ที่90เราก็ต้องรอให้เขาไปถึง90ก่อนนะครับตัวต่อมานะครับส่วนนี้ทั้งส่วนเลยก็คือตัวปรับความเร็วนะครับปรับได้9 speed นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ชินเนี่ยสักเบอร์1เบอร์2ก็พอนะครับปุ่มทางปุ่มนี้นะครับมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงปุ่มสีเขียวคือเดินหน้านะครับจะมีเครื่องก็จะดูดชิ้นงานเข้าไปเรื่อยๆนะครับปุ่มนี้สีแดงเป็นปุ่มหยุดนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นงานผิดพลาดยังไงนะครับกดหยุดก่อนกดปุ่มสีแดงคือหยุดส่วนตัวสีดำตรงนี้นะครับคือปุ่มถอยหลังนะครับก็จะ feed ทุกอย่างถอยกลับมาทั้งหมดเลย นะครับตอนนี้รอให้อุณหภูมิไปถึงที่เราตั้งไว้ก่อน